มาถึงบ้านแล้วนะทุกคน เจิดใต้เจิดเหนือ โพดโพอีหลีเนาะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยขับรถ แต่พอกลับมาถึงบ้าน ความเหนื่อยล้าก็หายไปเลย
เพราะว่า
เพราะว่า
อะไร
เพราะว่าฉันได้มาอยู่กับเธอ
เพราะว่าเห็นของฝากอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม นี่ไง ของที่มันชอบ
อิหยัง
คือปิ้ง
ปิ้งอิหยัง
ปิ้งอีกา
อีหยังกันแท้
ปิ้งนกกระทา
แล้วมาแต่ไสเฮ้ย
กูไปซื้อมา
น่ารักที่สุด
ไปซื้อจากฟาร์ม
เฮ้ย เจ้าก็กอดข้อยดีกว่า เร็ว กอดข้อยแหน่ ไปนอนตั้ง 4 คืนพี่น้องเอ้ย 4 คืนกับ 5 มื้อ
จังสิ
เป็นวิน
ฮอดสี่ในไส
สาคร กูขึ้นไปตั้งแต่มื้อ 7 ค่ำ
มัน 3 คืน
พี่น้อง มาอ้อน <coughs> แบบว่าบ่ให้มีพิรุธเด้
แสดงว่า กูรู้แล้ว กูกำลังจะพูด
พูดมา
มันผิดปกติ ปกติมันมา มันจะไม่ได้สนใจ
แสดงว่า
กูรู้
แสดงว่า
มันต้องทำอะไรมาแน่นอน
กูทำอะไร หือ กูทำอะไร พี่น้อง
ทำเป็นเนียน
เฮ้ย ข้อยก็คิดฮอดเจ้าแหละเฮ้ย ข้อยก็คิดฮอดเจ้าแหละ มึงสแต็กยังบ่พุงมึงนี่บ่ ฮะ
กินอะไร ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
<coughs> พี่น้อง เว้าบ่ให้มันได้ยินพี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้ข้อแรก <laughs> สิ่งแรกพี่น้องเอ้ย ที่แบบว่าเฮาไปนานๆ แบบเฮาออกจากบ้านไปนานๆ พี่น้องเอ้ย สิ่งแรกที่เฮาต้องทำ เฮาต้องทำแบบนี้ เฮาต้องทำให้คนที่อยู่บ้านน่ะให้เขาเชื่อใจ เฮากลบเกลื่อนเด้เนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาไปเฮ็ดอิหยังมาหั้นนะ เฮาต้องแบบมีแผนจั่งซี้พี่น้อง มันก็สิหลงเชื่อเฮาพี่น้องเอ้ย มันก็สิตายใจ มันก็สิตายใจแล้วก็มันก็สิเชื่อเฮา เฮาเว้าหยังมันก็สิเชื่อจั่งซี้นะ แบบว่าเวลาเฮาไปรอบหน้าเฮาก็สิรอดพี่น้อง
มึงรู้ได้ไง หือ นี่นะ กูปิ้งรอท่ามึง
อ๋อ
ที่ไหนได้กูทายาลงไป ปิ้งนกโอบด้วยยาพิษ
<laughs> มันใส่ยาพิษให้ข้อยกินพี่น้องเอ้ย โอ๊ย บ่ไหวจริงๆ นั่นแหละพี่น้อง เวลาเฮากลับมาบ้านใหม่ๆ นะ สมมุติเฮาไปหลายมื้อซี้เด้ เฮากลับมาเฮาก็ทำท่าเนียนเนาะ <coughs> เฮ้ย ข้อยคิดฮอดเจ้า ข้อยไปหั้นข้อยกินก็บ่ได้ นอนก็บ่หลับ กินบ่ได้นอนบ่หลับ แล้วไปเฮ็ดหยังอยู่วะ <laughs> บ่ กินบ่ได้นอนบ่หลับไปเฮ็ดหยังอยู่ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแหละ ก็คิดฮอดเจ้า ห่างกันตั้ง 4 คืน ปกติก็บ่ได้ค่อยห่างกัน กลับมาแล้วก็ต้องทำคะแนนค่ะ ดู ดูสิ ดูพุงมันดิ ทำไม ฮะ อันนี้หมวกนะ ได้มาก็ใส่โลดติ สะพอแปลกอยู่ว่า เอ้า
หมวก <coughs> บ่าวดาวเขาก็เอามาให้เมื่อกี้สี่ใบ หมวกนี่แหละที่ตามหา มึงจำได้ไหม แต่กูมาแรกๆ กูก็ใส่แนวนี้
มีการมารื้อฟื้นอดีตพี่น้องเอ๋ย เป็นหยังกูสิจำบ่ได้ กูก็คิดว่า เอ้า มึงไปเอาหมวกตัวนี้มา กูโผล่ <laughs> กูคิดว่ามึงเมือบ้านแล้ว พี่น้องเอ๋ย เกือบรอด แต่ก็บ่รอด <laughs> เอา สมมุติว่ามาแล้วมันเมือบ้าน เฮาก็รอดไปใช่ไหม เฮาก็ลงจากรถเนาะ ขับรถเข้าในเฮือน บ่อนจอดรถ ขับด้วยความมั่นใจ น่องแน่งน่องแน่งเข้ามา ก็มาเสียบโทรศัพท์ สมองเบลอหั้นนะ จะคิดหยังอยู่ สมอง <coughs> ปากบอกว่าคิดฮอดมันเด้พี่น้อง หากสมองจะคิดหยังอยู่ แล้วก็ลงมาจากรถ สิไปชาร์จแบต จับสายชาร์จแบตไอโฟนน่ะมาเสียบเข้าซัมซุง สิว่าแนวนั้น มันบ่เข้าติเนาะ แล้วแนมเบิ่ง โอ๊ย เน่ามึงเอ้ย มาด่าตัวเอง จะเป็นชาติ ก็มาเสียบแบตไว้ เสียบแบตไว้แล้วแนมเห็นกระเป๋ามัน ตกใจ ตกใจว่า เอ้า มันบ่ได้เอากระเป๋าเมือบ่วะ ก็บ่ได้คิดดอกว่ามันสิอยู่ในนี้ แล้วย่างมาบาดนี้ ย่างมาไปเห็นอยู่ในครัว กำลังล้างอิหยังอยู่ในหั้น ไปใส่หมวกใบนี้ ฉันก็คิดถึงเธอเลย ตอนที่เธอมาอยู่กับฉันแรกๆ อะ
กูพูด ปกติมันไปไหนมาหลายวัน มันจะไม่คุยเลย มันจะเงียบๆ วันนี้มันมาแปลก ลงรถมาเรียก แล้วก็มานี่สิ นู่นนี่สิ
พี่น้อง พี่น้อง ช่วยด้วยท่านผู้ชม ช่วยฉันด้วย กูจะรอดไหม กับ <coughs> สิรอดแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้มันก็ 9 โมงกว่าแล้วเนาะ ปกติมันสิเมือบ้านแต่เช้าพี่น้อง มันจะมันอยู่หยังมื้อนี้นะ แต่นางก็น่ารักนะฮะ นางปิ้งนกไว้รอ นางรู้ว่าเราชอบนกกระทา ความดีความชอบก็ต้องยกให้นางหั้นแหละ เพราะว่านางฮู้จักเบิด ว่าเฮามักกินหยัง อาหารที่เฮาชอบคืออะไร ส่วนถามกูบ่ อาหารที่มึงชอบนะ กูฮู้แต่ข้าวปุ้น <laughs> อย่างอื่นกูบ่ฮู้ อย่างอื่นกูบ่ฮู้
อันนี้นะ ไปเอาจากฟาร์ม มาลกขนเองด้วย
นะ
มาสังหารเอง
แต่ถ้าเกิดว่าสิถามมันว่าเฮามักกินหยังนะ ถามมัน มันฮู้เบิด แต่ถ้าเกิดว่าถามเฮาถามหยังว่ามันมักกินหยังนะ เฮาฮู้แต่ข้าวปุ้น ที่มันมัก ก็ยังดีเนาะ ก็ยังดี ก็ยังดี มีหนึ่งสิ่ง มีหนึ่งสิ่งที่ฮู้ ต้องบ่ฮู้จักอย่างนี่พอแฮงเนาะ
ฮู้ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้กิน มันทำไม่เป็น
ก็คิดฮอดเจ้ากันนั่นแหละเฮ้ย
มึงดูปากกูสิ
พี่น้อง โอ้ย มันแปลกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มาผัดมาเอิ้นมันว่า ปกติมาบ่ได้สนใจ มื้อก่อนน่ะก็มา มาแล้วก็เวลาแบบเร่งรีบเหยียบขนาดเลย แบบจนบ่ได้เว้ากัน กำลังไปสิไปเอนลงในเป กำลังสิเอนลง เพราะว่าพากันขึ้นรถแซวๆ อยากนอนก็พออยากนอน
ไปกลับแทบบ่ได้นอน
ไผว่าสบายบ่ขับรถนะ หึ สิเถียง
มื้อนั้นไปฮอดจักโมงแม่นมืดบ่
มื้อนั้นนะ เมือกะฮอดซุยกะ 5 โมงกว่า ก็พาอีพ่ออีแม่กินข้าวอยู่หั่น กินข้าว
ร้านเก่านะ ร้านเก่านะ
หนาวเว้ย <coughs> โอ๊ย I love you กูรักมึง ทุกคน ทุกคน วันนี้กูจะรอดไหม หือ กูจะกลบเกลื่อนรอดไหม <coughs> อะไรก็เมือฮอดนะ เกือบ 2 ทุ่ม มื้อนั้นนะ <coughs> ตื่นเช้ามามื้อวานนี่กะไปส่งเพิ่น เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยขับรถ
ชีวิตคือการเดินทาง วันๆ อยู่แต่กับรถ
บ่มีผู้ขับเปลี่ยน ก็แม่นอยู่ดอก บ่มี หนึ่งก็คือบ่มีผู้ขับเปลี่ยนก็แม่น สองก็คือ คนอื่นขับแล้วบ่มั่นใจ เมื่อยปานใดก็อดเอาดีกว่า มื้อนั้นนะ โอ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยจนสิไห้ มันปวดเบิดกะโตกะโตนี่ ปวดจากไหล่ลงไป ฮอดแข้งฮอดขา เฮ้ย ซ่างดอก ต่อไปนี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ยังบ่ลืม อย่าฟ้าวลืมข้อยเด้อ <laughs> บ่ได้ลงคลิปตั้ง 2 มื้อ 3 มื้อ ช่วงที่บ่ได้ลงคลิปนะ มีแต่ขับรถ <coughs> หลายคนที่ว่าบ่เห็นเฮาลงคลิปก็สิคิดว่าแม่มินนี่เป็นหยังจั่งซั้นจั่งซี้ ยังบ่หายบ่ บ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้อง พอส่ำเก่าหั้นแหล้ว โอ้ย ดีกว่าเก่าแล้ว แต่ว่าเฮาเฮ็ดเวียกของเฮานะ เนาะ <coughs> ได้รับคำสั่งมาจากผู้ใหญ่เพิ่นแล้ว เฮาก็ต้องแบบเฮ็ดเวียกตามหน้าที่ที่เพิ่นสั่งมา หน้าที่มอบหมายเพิ่นให้มา แล้วก็เฮาก็ไป มันบ่มีเวลาถ่ายคลิปติเนาะ ของขับรถอยู่เบิดมื้อเด้ น้ำมันก็แพง ลิตรละ 14,000 ก็บ่เข้าใจ
โอ้โห
กะโพกะโพ
น้ำมันน่ะขึ้นเรื่อยๆ อีตอกเบิ่ง <coughs> เติมรถนะ เติมทีละพัน 2,000
บ่ได้เติมฮอดพุ้นพี่น้องเอ้ย เติมเทื่อละ 200,000 เพราะว่าช่วงนี้นะมันจุก
แพงโพดโพ น้ำมันน่ะขึ้น
รายได้ก็สิบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกผู้ทุกคน หมวกมีอยู่สี่ใบเบาะ เดี๋ยวสิเอาขึ้นไปให้ไผวะ
คนละสองใบ
เอ้า
ปิ้งนก
หอมมากเลยอะ หอมมาก หอมจริงๆ ฉันรอด ยังไงฉันก็ต้องรอดวันนี้นะ ฉันคิดถึงเธอมากเลยอะ จริงๆ แทบจะกินไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ เพราะอะไรรู้ไหม
ตอแหล
เอ้า ฉันรักเธอนะ น้องเอ๋ย สาเหตุที่นอนบ่หลับนะ เมื่อย เมื่อยขับรถมื้อนั้นนะ ป๊าด แต่ว่ากูสิน็อกเลยเนาะ <coughs> เวลาเมื่อยขับรถนะ มันสิต่างจากที่เฮาเฮ็ดเวียกเด้พี่น้อง
มันแบบบ่ได้ขยับโตแบบ
<coughs>
อันนี้นะ
กระเพาะก็ขึ้น เพราะกระเพาะ
เวลานั่ง
นั่งอยู่ตลอดเลยเนาะ
อย่าว่าแต่คนขับ ขนาดคนไปนำ เวลาไปไกลๆ อะ นั่งพิงเบาะซื่อก็ยังเมื่อยกว่าสิฮอด
แม่น เคยนั่งอยู่ดอก
เวลาไปไกลๆ
ก็เมื่อย
เมื่อย เมื่อย
แต่ว่ามื้อนั้นนะ โตกินข้าวจนบ่ได้ มาก็มาต้มมาม่า แล้วก็เข้าไปนอนก็นอนก็บ่หลับ บาดนี้ ว้าย ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาขับรถลงมาบ้านอีก <coughs> ขับมาก็ยังบ่ได้พักผ่อนซ้ำ กลับขึ้นไปอีก โอ้ย มื้อวานนี่ก็ไปต่อ โพดโพ บ่อนบ่เคยฮู้ก็ได้ฮู้ บ่อนบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
ส่ำกับเที่ยวไปนา ทั้งๆ ที่ว่าทางก็ไกล ไกลกว่าสวรรค์อีก
ไกล ไกลพี่น้องเอ้ย ไกล
มื้อสองมื้อไป มื้อ
หากมันเซาไกลแหละเดี๋ยวนี้
เพราะเที่ยว
เที่ยวบ่อยเกิน
ใกล้
ขอบคุณนะที่ทำอาหารรอฉัน เธอน่ารักที่สุดเลย นั่นแหละ